เอาล่ะสวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้กลับมาอยู่กันใน Roblox Slime Tower Tycoon กันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับที่เราได้เล่นกันไป ซึ่งสุดอยู่แค่เจ้า Slime ตัวสีม่วงใช่ไหม ซึ่งบวกแค่เท่าไหร่เอง สี่ร้อย แล้วก็ตอนนี้นะครับ Slime ที่ค่าพลังเยอะที่สุดของเราก็คือเจ้า Slime เอ่อนางฟ้าตัวนี้ ซึ่งให้พลังเราถึง สองหมื่น แล้วก็รองลงมานะครับจะเป็น Slime เจ้าตัวสีม่วง Slime ปีศาจแล้วก็สายรุ้งแล้วก็เรียงลงมาเลยก็คือเป็น เจ้าตัวไฟนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับผมก็ได้ฟาร์มทิ้งเอาไว้ทั้งคืนเลยก็ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน แล้วก็เดี๋ยวผมอยากรู้ว่า Slime ที่ถัดจาก Slime นางฟ้าเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็เดี๋ยวเราเอาสองร้อย สองร้อยล้านที่เรามีเนี่ยเดี๋ยวซื้อ Slime ให้หมดแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะ ถัดจากตัว Slime นางฟ้านี้ได้หรือเปล่าไป เดี๋ยวผมซื้อให้หมดเลยดีกว่า ซื้อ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 มันไม่มีให้เราซื้อ เยอะกว่านี้นอกจากบวกห้านะครับ สูงสุดนี้มันให้ซื้อเราได้แค่ห้าไป มันก็เลยจะช้านิดนึง <laughs> คุณผู้ชมครับ ดูตึกสลามเรา โอ้ยสูงเสียดฟ้า <laughs> ไปเดี๋ยวผมลองไปกด กดเมกาดูว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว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 ไปไปกดเมกาไปเลย เฮ้ย คุณผู้ชม ถัดจากเจ้าสลามนางฟ้าครับก็คือเจ้าสลาม น้ำแข็งให้เงินเท่าไหร่เอ่ย เอาไม่ปล่อยออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกัน เก็บมาก่อน สลามน้ำแข็ง ให้เงินเราห้าหมื่นไปเดี๋ยวเราซื้อต่อเลย ว่าถัดจากโอ้โหผมว่าไม่น่าได้แล้วอะสองร้อยล้านไม่น่าพอ ไปเดี๋ยวซื้อไปให้หมดก่อน คือเกมเนี้ย คลิปวิดีโอนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าในเกมเนี้ยมันคือมันไม่มีอะไรเลยอะ แต่ว่าคนเล่นเยอะนะผมว่ามันก็สนุกดี คือในเกมมันไม่มีอะไรเลยนอกจากให้เรา ยืนเก็บ ไอ้เจ้าที่มันออกมาจากสลามเนี่ยครับแต่ว่า โมเดลอ่ะเขาทำสวยดีนะโมเดลตัว โมเดลสลามเนี่ยเขาทำสวยดี เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนโมเดลไปเรื่อยๆเลยอ่ะ ไม่ใช่แค่ไม่ใช่การเอามาเปลี่ยนสีอย่างเดียวนะครับ ไปเมกาไป ได้อีกไหม ได้อีกได้อีกไปเรื่อยๆ โหดูดิ คือตอนนี้เราเพิ่งได้ตัว Devil มามาตัวเดียวเองปกติคือเราต้องใช้สามตัวเลยใช่ไหมถึงจะได้ตัวนางฟ้าหนึ่งตัวแล้วก็เอาตัวนางฟ้าสามตัวนะครับถึงจะรวมมาเป็นตัวนี้แต่ตอนนี้เพิ่งได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเองอะ ซึ่งมันใช้เวลานานมากเลยเกมเนี้ย ขนาดผมเปิดทิ้งเอาไว้ทั้งคืนนะครับยังได้แค่สองร้อยล้านเอง นิดเดียวเอง ใช้เวลาเล่นนานนิดนึง แต่ว่ามันเพลินดีนะสำหรับถ้าใครอยากเล่นว่างๆนะครับ <laughs> คุณผู้ชม <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย คือตอนเนี้ย ไอ้ลูกสลามอะครับมันถ้าสมมุติว่าเราไม่ยอมไปเก็บใช่ไหมแล้วเราปล่อยที่มันเอาไว้เยอะเกินไปเนี่ย มันจะไม่หล่นมาเพิ่มแต่ว่ามันจะไปขยายลูกเดิมที่เรามีอยู่แล้วซึ่งตอนนี้มัน <laughs> โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  คือตอนมันมันกิ้งออกมาข้างนอกอะครับแล้วก็คือเราก็ไม่ได้ไปเก็บอะเนาะมือแต่ซื้อได้อยู่ มันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ลูกเบลเลอร์เลยอะ เดี๋ยวนะผมไล่เก็บก่อน โอ้ย เก็บมาก่อนโอ้ยเยอะเยอะเยอะเดี๋ยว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  โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเมกาไปก่อนแล้วกันนะ โอเค เต็มไปหมดเลย ดูดิ คุณผู้ชม ตอนนี้เราโดน สลามบุกยึดโลกนะครับดู ลูกเราลูกเบลเลอร์เลยอะ ใหญ่มาก เดี๋ยว คือผมเก็บเท่าไหร่มันก็ออกมาเรื่อยๆเลยอะ เดี๋ยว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  บวกห้าสิบเอ็ด สี่สิบกว่าโอเค ผมรีบเก็บไปให้หมดก่อนแล้วกัน ก่อนที่ตอนนี้มันจะบุกยึดโลกเรา มัน อ๋อ คุณผู้ชม บริเวณด้านหลังนะครับ มีบวกหนึ่งร้อยสลามกับบวกยี่สิบห้าสลาม แล้วคือ เมื่อกี้ ผมนั่งเหยียบอยู่ทำไม ผมคิดว่ามีแค่บวกห้าตรงนั้น <laughs> โถ่เอ้ยเสียเวลาเหยียบบวกห้าอยู่ตั้งนานถ้าเรามาเหยียบบวกหนึ่งล้านนี่ก็คือจบไปตั้งนานแล้ว <laughs> โอเคโอเคคนไม่รู้นะ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับ Slime Tower Simulator นะครับเพราะว่าเกมมันไม่มีอะไรแล้วแหละมันมีอยู่แค่นี้แหละก็คือเก็บแล้วก็เพิ่มสลามแล้วก็เก็บแล้วก็รวมสลามไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมหน้าใครที่อยากเล่นอะไรแล้วก็อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ออกมาใต้ description ได้เลยนะครับเอ้ย ใต้คอมเมนต์สิ <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ